สวัสดีครับ วันนี้ซื้ออุปกรณ์มา 1 ตัวครับ ชื่อว่า anycast เนาะนะครับ เอาไว้ให้น้องปิณญ์ดู ทีวีกับมือถือได้นะครับ บางทีเนี่ย เราจะให้ลูกดูแบบว่าเป็นเขาชอบดูปลาวาฬดูปลาโลมาพวกนี้ครับ ดูพวกสัตว์ต่างๆเนาะ เพราะว่าบ้าน ของเราเนี่ยนะครับ อีกเครื่องนึง อันนี้พอดีทำให้ ที่บ้านแฟนนะครับ ที่บ้านตรงนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องนั้นที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะนะครับ มีอินเทอร์เน็ตมือถือแล้วก็ต้องใช้วิธีการต่อแบบนี้นะครับผมเพื่อให้สามารถดูมือถือต่อกับทีวีแบบนี้ได้นะครับ เรามาดูวิธีการต่อเลยนะครับ นี่คือซื้อตัวที่เราซื้อมานะครับ anycast มาเนาะนะครับ แล้วก็มือถือ Android นะครับ ใช้กับ iOS ก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็เอามา เสียบนะครับ เอาช่อง HDMI ตรงนี้นะครับผมมาเสียบตรงนี้ นี่เนาะรูของ HDMI นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บเสียบเข้าไปช่องนี้เนาะ โอเค ต่อจากนี้นะครับก็ต้องเลี้ยงไฟมันด้วยใช้ตัว USB ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็เสียบไปในช่อง USB นะครับ ติดตั้งแค่นี้เองนะครับง่ายๆหน้าจอ พอติดเสร็จปุ๊บเนาะหน้าจอทีวีก็จะขึ้น จะเชื่อมต่อหรือเปล่าเชื่อมต่อนะครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามือถือของเรามานะครับ เพื่อที่จะลิงก์มือถือกับ ตัว anycast ของเรานะครับผม ตกลงไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ คราวนี้เรามา เชื่อมต่อเลยวิธีง่ายๆนะครับ เราก็เลื่อน มือถือลงมา โอ้ยเกือบตกนะครับ พับหน้าลงมาปุ๊บ แล้วก็ จะเห็น เมนูที่ชื่อว่านะครับ นี่การฉายภาพไร้สายกดเข้าไปเลย จึงเข้าไปนะครับ มันก็ทำการสแกนนะครับ จริงๆมือถือผมเนี่ยนะครับ สามารถยิงได้เหมือนกันเนาะแต่เราจะใช้ยิงผ่านตัวที่เราต่อเมื่อกี้นะครับ มันชื่อว่าเย่ขวานะครับเนี่ยเนาะ YEHUA นะครับ ก็กดเข้าไปจึ้ง นะครับ หลังจากนั้นมันก็ต่อได้แล้วนะครับ นี่เนาะ มือถือกับ ทีวีก็ ขึ้นจอภาพเหมือนกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะดู YouTube เนาะ เราก็เข้าดูได้เลยนะครับผม อาจจะภาพสั่นนิดนึงนะครับ พอดีใช้มือ ถือถ่ายนะครับ มือถือเนาะ เราอยากดูอะไรเราก็สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ จะกด กดดู ปลาวาฬ นะครับ ปลาวาฬ ตึ้มนี่แล้วก็ขึ้นมาได้เลย จึ้งนะครับแล้วก็ ฉายได้เลยนะ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์บีนะฮะ และในวิดีโอนี้ผมจะพาไปดูเรื่องราวของวาฬเพชฌฆาตนะครับ ว่าทำไมเรา
แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถเชื่อมต่อ ทีวีกับ มือถือได้แล้วนะครับน้องปิณก็สามารถดูปลาวาฬดูกุ๊กไก่ดูอะไรใน ทีวีได้แล้วนะครับผมโอเค ทำตามได้เลยนะครับ